มาจะถ่ายเพื่ออะไรขนาดทำกับข้าวแล้วไม่ถ่าย
ใส่น้ำ ถ่ายว่าจะทอดไข่ไหมหรือเปล่า ทำไมมือจับแบบนี้ อ๋อกับไข่กับไข่ ชอบทำกับข้าวเหรอ มาอยากรู้อะว่า
ไข่ชอบ
โตขึ้นจะทำอะไรอาชีพ อยากรู้ เชฟกระทะหลุดเหรอ
อืม
เชฟกระทะหลุด
เจเรียกว่าอะไรรู้ป่ะ เจเรียกว่าเชฟกระทะเหล็กหลุดออกจากกระทะเลยอะ
เหล็กหลุดเลยเหรอ
สุกได้สุกแล้ว
เฮ้ยสุกหรือยังเสด็จน้ำมันเออระวังหล่นลงไปอีกรอบนะดูดีน่ากินเปล่า
ดู
อ๋อ มันหอม ใช้ได้มีแฟนได้ละ เอาน้ำมันออกก่อนยัง โอเค
มันจะพอไหมอะ
ทำไมจะไม่พอล่ะเห็นไหม มันอยู่ในกระทะมันฟูพอลงแล้วมันหด เป็นไงเชฟ โอเคป่ะ
แป๊บเดียวเองอะ
ต่อไปทำอะไรต่อ
มีของมือถือ
เริ่มหอมแล้วเดี๋ยวไหม้ใส่หมูเลย
เอ้ย
คนไป ไก่ทอดกระเทียม
เอากระเทียมรูดไป
คลุกให้ทั่วๆนะไม่ทิ้งเอาไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้
รอแป๊บ
โอ้โหต้องใส่โครงกระทะเพื่อ
คือ ก็มันไม่ถนัดอ่ะ
จับกระทะนิ่งๆจับให้ถนัด คนไปเรื่อยๆไฟแรงเปล่าแรงไปเปล่า ไม่ต้องคนขนาดนั้นเอาไว้ตรงกลางสิลูกไฟมันอยู่ตรงกลางเนี่ยไฟดับแล้ว ต้องเปิดใหม่ลูก วางมือก่อนไฟดับไปแล้ว กดลงเบาๆลูกก้มไปดูดิไฟติดไหม
บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ